สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้ อี พี สี่สิบแปด ไม่ตรวจไม่เติดไม่ตาดไม่พูดไม่เล่นก็ได้ ครับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้ครับเป็นรายการที่เอา topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นและคอมเมนต์เด่นๆในช่วงเวลานี้นะครับผมมั่นใจครับคนไทยเวลาตั้ง topic อะไรและคอมเมนต์อะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับจึงเกิดรายการ reaction และรายการเอามาให้ดูมาให้ชมแบบนี้นะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันพุธครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ไปพร้อมกันนะครับผม ลิ้นพันสมองคิดไปไกลแต่ปากไปได้แค่นี้ เออแล้วก็ลืมครับฝากแชร์ไปครับยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราเช่นเดียวกันนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะฟังต่อ มาถึงไปดูคลิปกันต่อดีกว่าครับไป หรือจริงๆแล้วที่ไม่มีแฟนอาจจะไม่ใช่เพราะดวงแต่อาจจะเป็นเพราะหน้า No comment ฮะ เออเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟและเซนซีน่าโดนถีบมากฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่า top comment หรือคอมเมนต์หรือการที่เราเห็นประเด็นนี้เขาจะมีการตอบโต้หรือมีการพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างครับไป <laughs> ก็จริงนะคะแล้วก็หน้าแบบเศร้าๆหงอยๆนิดนึงครับจากการที่ฉันไปส่องกระจกมา มีบางคนบอกอะไรครับเนี่ย สุดปะ มีคอมเมนต์มาหาคู่ด้วยโสดได้ครับจีบมาก จีบได้ครับโสดมาก มันสับกัน เออ ทำไมการจะลืมใครสักคนมันยากเหลือเกินครับ จริงๆมันมีวิธีอยู่นะครับการที่จะลืมใครสักคนหรือให้ใครสักคนหนึ่งไม่ลืมเรานะครับมันมีวิธีอยู่ไปเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากทางบ้านกันดีกว่านะครับว่าเขาพูดหรือเห็นหรือจะเป็นหรือมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับไป เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการลืมเท่ากับเวลาที่ได้รู้จัก คมเหลือเกิน คมเป็นสิงหาคมเลยมึง มีคนบอกคำพูดบาดใจคำคมบาดใจบาดไหบาดตา มาไงวะเนี่ย มีคนบอกมันไม่มีใครลืมใครได้หรอกครับมันอยู่ที่ว่าเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นหรือบุคคลนั้นอยู่หรือเปล่าฮะ เฮ้ยสุดยอด มีคนบอกลืมไม่ได้แต่แค่ไม่ได้สนใจอ่ะเฮ้ยน่าสนใจนะคำนี้ มีคนบอกต้องใช้เวลาครับมีคนบอกแล้วเวลามันจะเยียวยาทุกสิ่งนะครับขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของความรู้สึกค่ะเฮ้ยมีคนบอก ยิ่งอยากลืมกลับจำครับเอาละฮะมีคนบอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะสู้ๆเราก็เพิ่งจะผ่านมันมาได้ไม่นานนี้เองครับเฮ้ย เป็นกำลังใจทุกคนนะฮะ กำลังใจครับก็สุดยอดครับมันมีวิธีไม่ลืมครับคืออะไรรู้ป่ะการยืมเงินฮะ เออไม่ควรทำนะ มาอ่านกันต่อครับเพราะบอกไม่มีใครลืมใครสักคนหนึ่งที่ตัวเองรักได้หรอกครับแต่มันอยู่ที่เขา move on ได้ก็คือนะครับคนที่ยอมรับความจริงได้ครับถึงแม้จะรักมากแค่ไหนแต่ก็กลับมาไม่ได้แล้วนะครับเหมือนกลับมาอยู่ด้วยกันกลับมารักด้วยกันไม่ได้แล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราต่อไปครับและอยู่ให้ได้โดยที่ไม่มีเขานะครับพูดมันอาจจะง่ายกว่าทำนะครับมันต้องใช้เวลาแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเองครับคิดถึงเขาก็แค่อย่าไปยึดติดครับจากใจคนที่ผ่านมาได้แล้วนะครับผม ถ้าไม่เจ็บอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าการที่มันมีความสุขหรือการที่เอ่อการที่ไม่เจ็บอะไรเลยอ่ะมันมีเขาเรียกว่ามีความสุขอย่างไรอย่างงี้ป่ะเก็ตป่ะ เออก่อนที่จะมีความสุขมันต้องทุกข์มาก่อนดิ อันนี้ขออภัยนะครับอึดอัดอยู่เพราะว่าพูดไม่ออกว่าจะเล่าไงครับมีคนบอกไม่ยากครับไม่นึกถึงให้นึกถึงสิ่งที่เร็วๆที่เขาทำกับเราครับเฮ้ย ก็คือนึกถึงเรื่องลบให้เลิกคิดถึงนะครับมีคนบอกหาใหม่จะได้ลืมง่ายๆเลยฮะ ใช่อาจจะได้ใหญ่และยาวกว่าด้วยนะฮะ หมายถึงว่าความรักที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ความรักที่มันคบกันยาวนานนะฮะ บอกเวลาไม่สามารถทำให้เราลืมคนที่เรารักได้แต่เวลาจะเยียวยาบาดแผลในใจมันจะทรมานน้อยลงเฮ้ยสุดยอด มีพวกมีอย่างนี้มามาทางแนวแนะนำครับพบจิตแพทย์ครับช่วยได้ระดับหนึ่งครับคือไม่ว่าจะเครียดหรือวิตกกังวลหรือจะผิดหวังอะไรในชีวิตมาก็ลองได้นะครับไปลองปรึกษาคุณแพทย์หรือมีคนเล่าให้ฟังเนี่ยครับจะดีขึ้นนะครับ เฮ้ยผมว่ากระทู้นี้มันดีนะเว้ยแล้วหลายๆคนที่กำลังแบบเหมือนกับตัวเองอยู่ในที่มืดหรือหาทางออกไม่ได้นะครับบางทีคำแนะนำหรือการให้ใครสักคนหนึ่งฟังครับเหมือนกับการจุดเทียนอยู่ในที่มืดครับมันจะสว่างเฉพาะตัวเราและทำให้เราไปต่อและเราเข้มแข็งขึ้นได้นะครับฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเฮ้ยคนนั้นเขาทำไมดราม่าจังทำไมคนนี้เขารู้สึกว่าไม่ดูยังยังดูวนเวียนจัง ถ้าไม่เป็นเราไม่มีทางรู้หรอกครับเหมือนกับเราเตะโต๊ะอะความรู้สึกทุกข์หรือว่าความรู้สึกเจ็บปวดจากความรักก็เช่นเดียวกันครับ เออจะเป็นแฟนกันไปทำไมจะเถียงกันตลอดใช่ไหมทำไมไม่เป็นฝ่ายอมกันบ้าง ไม่ได้อ่านผิดใช่ไหมฮะ ฝ่ายยอม ฝ่ายยอม หรือฝ่ายอม เขาตก เดี๋ยวยักษ์ไปตัวหนึ่งป่าวะ เอาละในเมื่อจู่หัวมาขนาดนี้เราไปดูคอนเทนต์คอมเมนต์ในคอนเทนต์คอมเมนต์นี้กันดีกว่าฮะ ไม่ได้อ่านผิดครับก็คือกระทู้มันออกขนาดนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าคอมเมนต์เขาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงกันบ้างครับไป ก็อมไม่ทุกครั้งนะ โอ้ สรุปยอมหรืออม เจ๊รู้ไง มีคนบอกแวะเข้ามาอ่านเฉยๆ สาบาน เออ บางคนก็มาเก็บข้อมูล มีคนบอกว่ายอมคืออะไรคะ บางคนไม่มีแฟนอ่านไม่ออก หมายความว่าไงวะ คือไม่ยอมนี่ฮะ ไม่ยอมหรือไม่อมต้องแยกกันแบบนี้เว้ย เอานะยอมยอมมาหน่อย ผัดกัน เออ แข่งกันอวดหนี้สิน เริ่ม ยุคใหม่ไง ไม่อวดรวยแล้ว อวดหนี้สินแม่งเลย นี่แหละ คนโตที่แท้ทรู อ่ะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคอมเมนต์เขาจะพูดถึงทิศทางไหนกันบ้างครับไปวันนี้ไม่น่าจะพอ มีเรื่องให้อวดหรือมีเรื่องที่จะแบบระบายฮะ มีคนบอกลดบวกลดบวกกู้ เท่ากับก็หลายอยู่ มีคนบอกไม่ต้องอวดครับ เรามีหนี้ล้านด้วยกันทั้งประเทศเอ้ย มีคนบอกเดือนไหนไม่พอเพิ่มนู่นค่านี่ไปอีก มีบอกโพยยาวกว่านะ บอกมีเหลือแต่ระเบิดที่ยังไม่กู้ มีบอกอันนี้ได้อยู่นะ มีคนบอกน่าจะไม่พอนะ มีคนบอกนี่แม่สองหมื่นไม่รวมดอกตึ๊ดๆนะครับ มีคนบอกเวลาสักครึ่งวันไหมล่ะ มีพอไหม ไม่ได้คุยเรื่องนี้นะ จะยืมตังค์ ไม่เอาไม่ยืมกัน เราต้องหากันหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าดีวะ มีคนบอกพอมันจะมีเวลาเล่าให้ผมสักห้าชั่วโมงไหม เล่าหรือฟังเขาเล่าหรือยังไง มีคนบอกว่ากูมีทั้งตัวอยู่สองร้อย บอกมีหนี้ส่วนตัวมายี่สิบบาทกุ้มใจหนักมากครับ ยังเลอยู่ว่าจะเจียดเงินในบัญชีต่างๆ รวมสาม วันกว่าล้านมาจ่ายเมื่อไหร่ ผมมีคนมาเต็มเลยฮะ มีคนบอกรถบอกรถกำลังจะยื่นกู้บ้านก็มีนะครับ เออสุดยอดครับ มีบางคนบอกว่าฉันกำลังจะหมดหนี้แล้วนะครับ อันนี้คือมาพลาวมาอวดใช่ไหมฮะ หรือว่าอะไรไง เออ การเป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐรู้จักไหม แรงบันดาลใจในการทำงานไง ก็บอกว่าคิดจะพักคิดถึงภาระ เออ สุดยอดเลย ถ้าคนไทยไปจุดคบเพลิงโอลิมปิกได้ เราควรส่งใครไปจุดดีครับ โห ยากเลยนะฮะ เป็นคอมเมนต์ เป็นคอนเทนต์ที่รู้สึกว่าอีหยังวะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าครับว่า top comment เขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับป้าป้าข้างบ้านผมครับ จุดไฟเก่งเก่ง ใช่ ไม่รู้จุดไฟแม่กูหรือจุดไฟอะไรยังไง แต่กูไม่ชอบไฟกูอยากดับหรือดับเพลิงเนี่ย มีหดอาจารย์ร่มไม้นะครับไม้ล่มขออภัยครับคุณท่านนายกครับหมีเนยครับมีคนบอกเจเจตลินครับเขาเคยวิ่งครบเพิ่มไปสองรอบแล้วนะฮะ เออก็ดีนะ มีคนบอกจ๋าค่ะมีคนบอกเอ้าเขียนคลิปนึกว่าส่งซาต้าชาดา อ๋อ เออมีคนบอกบัวขาวมีคนบอกน้องแนทฮะ มีคนบอกเกื้อเพียวพังนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีคนบอกพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับมีคนบอกหมอเกตนะครับมีคนบอกพีพีไฟบอยนะครับมีคนมนแคนโอ้โหมีแต่ละคนแต่ละคนนี่ยับเยินเหมือนกันครับการเมือง มีคนอีกคนนึงบอกไฮโซปิง เออสุดยอดฮะ มีบอกอาแดงอาจารย์แดงสอนกีตาร์ฮะ มีคนบอกลุงป้อมมีคนบอกทักษิณ มีคนบอกนายกอบตแถวบ้านผมแกวิ่งเก่ง มีบอกเผาแล้วคนรับผิดชอบ แบ่งโยงการเมืองกันยับเลยฮะ อ่าสำหรับใครที่อยากรู้หรือคิดว่าเชียร์ใครถ้าไปจุดคบเพลิงได้อยากเอาใครไปก็พิมพ์คอมเมนต์ได้อยากรู้เหมือนกันครับไป เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีสื่อแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟัง คอนเทนต์คอนเทนต์คอมเมนต์คอนคอนท่า เยอะไปละไปพร้อมกันด้วยนะครับผมสวัสดีด้วยนะฮะ ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขออภัยถ้าพูดเร็วไปฮะ ไม่ใช่แรปนะครับลิ้นพันกัน บางทีมันคิดเร็วไปแล้วปากพูดไม่ทันบางทีมันก็ดูเหมือนกับนู่นนี่นั่นแต่อยากนำเสนอหรืออยากฝึกฝนตัวเองต้องขออภัยในจุดนี้ด้วยครับผมจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับไป